วนคนที่ประกวดไปเนี่ย บอกเลยนะ ผมพยายามวิ่งตามหาถ่ายรูปกับเขาเพราะผมกลัวเดี๋ยวจะเป็นปัญหาว่าเออผมถ่ายกับทุกประเทศแล้วในเอเชียทำไมหาเขาไม่เจอ ผมต้องให้คุณแขกอะวิ่งไปตามหาเขาไปถามคุณแขกวิ่งกันกี่รอบกว่าจะหาเจอ วันแล้วก็วันเล่าเขาไม่เคยเข้าหาผมเลย เขามาหาผมครั้งเดียวตรงที่เขาเอาช็อกโกแลตจากบ้านเขาอะมาให้ แต่ว่าก็ประมาณวันที่สิบ แล้วก็หายไปหมดเลย ไม่เคยเลย แล้วก็เจออีกครั้งห้องสัมภาษณ์ไม่เคย ไม่เคยมาอะไรใด ๆ ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยใส่ใจ ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยทุกคนอะไม่เคยเข้าหาใครเลย อืม คุณเทเรซ่าเขาเขาก็ไม่เข้าหา ผมก็ไม่เข้าหา อ่าอิซาเบลล่าก็ไม่เข้าหา ไม่ก็ไม่เข้าหาใครเลยสักคนหนึ่ง ไม่สนใจใยดีไม่อะไรเลยเลย